ตะลึงใช่ไหม ฉันกระโดดเตะได้ ว่องไวมีพลัง ดึง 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 ตึงตัง ตึงตัง กระโดดไปไม่ยั้ง ของพังเสียหาย มาเล่นกับฉัน เล่นกันดีไหม ดึง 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 กระโดดเร็วน่าทึ่ง ตึงตัง ตึงตัง ฉันเก่งจริงๆ ยิ่งกว่ารถถัง สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วเช้าวันนี้อยู่ที่เซ็นทาราหัวหิน เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารเช้าวันนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวมาคอยดูนะคะ ว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างไป
นะครับ
เพิ่งตื่นแก้มเละเลยวันนี้ ตอนนี้อาหารเช้าอีกแล้ว ตอนแรกจะไปที่ห้องอาหารใหญ่แล้วคนเยอะ คนเยอะแล้วกลัวลูกไม่ชอบไง ก็เลยกลับมาห้องอาหารเรา
กลัวรบกวนคนอื่นเขาด้วยแหละ
ใช่กลัวรบกวนคนอื่น ห้องอาหารเราคนน้อย เพราะว่าเป็นห้องอาหารสำหรับห้องขับโดยเฉพาะก็เลยจะคนน้อยหน่อย
อันนี้เราก็เลยมาฝากท้องอยู่ที่
ที่เดิม
ขับอยู่ตลอดเลย
ใช่
เดี๋ยวจะพาไปดูรายอาหารกัน
จ้ะ
ไปครับ พอดีตอนนี้คนน้อยอ่ะเนาะก็เดี๋ยวพามาดูกันครับ
มาแล้วค่ะ อาหารเช้า นี
ดูดิ
่
ดูซะก่อน
อ้าว ดีใจอ่ะลูก มาอาหารเช้าลูก แล้วก็สั่งผัดหมี่ไปอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ ขนมจีบ แซลมอน แล้วก็ผักของลูก แล้วก็ผลไม้ของลูก
แม่คุณแม่ต้องเซ็นเซอร์ก่อนเหรอ
เซนเซอร์ ว่ามันพริกหวานจริงไหม
อันนี้ อ๋อนี่พริกหวาน ขนมจีบ แล้วก็ผลไม้นะ อ้าวว่าไงคุณชาย คุณชายเราหม่ำหม่ำเหรอลูก
แซลมอนเบเนดิกค่ะไม่มีกระดองเต่า เดี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวนี่คือไม่เอาน้ำใช่ไหมคะ
ไม่เอาน้ำค่ะลวกอย่างเดียวค่ะ
แค่ลวกกับเนื้อสัตว์
โอ้โห น่าทานมากเลย
ของพ่อก็น่าทานของลูก ผักกับผลไม้
โอ้โหดูของลูกสิอ๋อแต่เดี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวไง
ใช่ เต็มปากเต็มคำเลยคุณพ่อ
ดูที่จับไข่นี่เลยดูไข่
สวัสดีครับ น้องทับทับกินอิ่มไหมครับ ไม่อิ่มเลยเหรอแล้วหนูจะกินอะไรอีกอะหนูกินเยอะแยะแล้วอะ เหรอ น้องทับทับกินไม่อิ่มเลยเหรอลูกกินเยอะแยะขนาดนี้ยังไม่อิ่มอีกเหรอ ทับทับไปว่ายน้ำไหม ว่ายน้ำไหม ก็ตอนนี้กินอิ่มแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะน่าจะกลับห้องไปว่ายน้ำไหมคุณป๋า
น่าจะว่ายนะเพราะว่าดูท่าเขาแล้วต้องบริหารร่างกายหน่อยเดี๋ยวจะอ้วนไปกว่านี้
ไหนดูเด็กเด็กอ้วนเด็กอ้วน นี่ก็คุณป๋าเก็บตกค่ะ
เวลาทานไปก็ต้องดูลูกไป
มันเลยไม่อิ่มสักที
ก็เลยต้องอย่างนี้ คนที่เป็นพ่อแม่ลูกอ่อนก็ต้องอย่างนี้แหละ
สลับกันกิน
จะเข้าใจกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ไงคะมาอีกแล้วค่ะ ไปเดี๋ยวเราคุณป๋ากินเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับห้องกันค่ะ
โอ้โห
ที่เก็บของเก่า
อันนี้คุณผู้ชม อันนี้เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ของเก่าของที่นี่เลย
ใช่
นี่ไง ดูข้าวของเครื่องใช้ เป็นของเก่าของที่เคยใช้อยู่ที่นี่หรือไง โอ้โห
เป็นของฝากของเก่า
ดูนี่
เครื่องเสียงเหรอ
ตู้ต่อโทรศัพท์
อ๋อ
โอ้ ดูครับ
ที่นี่เขาเป็นโรงแรมเก่า
ใช่
อ๋อแต่ตึกพวกนี้เขาสร้างใหม่ตั้งเยอะนะอันนี้มันเมื่อก่อนมันไม่ใช่อันแบบนี้
ใช่ ใช่เขาทำใหม่
เห็นไหม ทำใหม่เยอะ
รีโนเวทใหม่เยอะแยะเลย ดูนาฬิกา อันนี้คือตู้ไปรษณีย์นะ ดูเครื่องแป้งโต๊ะเครื่องแป้ง
ใช้ในโรงแรมสมัยก่อนปะเนี่ย
แล้วอันนี้คือ ตู้เซฟใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ว้าว
ที่นี่พื้นที่ใหญ่นะคะข้างๆเรายังมีสวนอีกเยอะที่เราไม่ได้ไปเดินเนี่ยดูดิ
มันต้องมีเวลาจริงๆนะ
ถ้าลูกวิ่งเล่นได้ลูกคงแบบว่าไปทั่วกว่าเราอ่ะ
ใช่ คุณชายจะสบายไปไหมเนี่ย คนอื่นเขาเดินอย่างคุณชายนั่งรถเข็นสบายเลย
แล้วไม่นั่งเหมือนชาวบ้านด้วย
ต้องนั่งชมวิวด้วย
นี่ถ้าเขามีความสุขเขาจะเดาะลิ้น
ที่นี่เขาต้นไม้ที่เขามาตัดแต่งนี้ก็เป็นเอกลักษณ์นะ เพราะอยู่แต่สมัยโบราณเลยที่เห็นในรูปเก่าๆนะเห็นไหม
มีเต่า
แล้วกันนั้นก็จะเป็นรูปช้าง ที่เขาคนเดินลอดท้องช้างเลย
ดูกิจกรรมพ่อลูก
เอ้าลูกช่วยแท้ๆเลยเนี่ย นะ ไม่ไหวแล้วครับ
จะไปไหนชี้จะไปทางไหน <laughs> ทางนี้ดูสายตา
เด็กตื่นเต้นมากอะดูครับ
อ่ะไปไปไป
ดูครับว่าเขาจะไปไหน
ไปทางไหน
<laughs> เขาเปลี่ยนชุดเขารู้เลยครับอ่ะไปกัน
ไป ไปแล้วค่ะพ่อลูก ลงสายอีกแล้ว
ตึง ตึง ดูหน้าดูสีหน้ากันครับตึง โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วตึง ลงมาอีกนิดนึง ตึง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  โอเคไหมอย่างนี้
มีความสุขขนาดนั้นเลยเหรอลูก
พอไหมอันนี้
เอ๊ะเอามือลงเอง อะแนะแนะแนะ
อะไร ตึง
อุ้ย ไม่ดาวนะอุ้ย
มีความสุข
ลูก นี่คือสิ่งที่ต้องการ
รูปหน้าก่อน อ๋อ โอ้ดู
โอ้ยโอ้ย
สดชื่นสดชื่น
โอ้ยพุงออกป๊าป๊าพุงออก
อายเขาลูกอายเขาอายเขาปิดพุง
เอ๊ะ ตาอะไร เบบีท่าอะไรเนี่ย โอ้โห
หมดแรงเลย
ท่าอะไร กลับไปเป็นลิงดำแน่เลย <laughs> เขามีความสุขเขาดีเนาะ
มันมีที่นั่งมันมี
จะลงแล้วจะลงแล้ว
ที่นั่งเลย นั่งไม่เอากลัวขามันนี่เขากลัวขาแบบมาเป็นช่องแคบๆไงเขากลัวขาเขาจะติดเห็นไหมเนี่ย ไม่ยอมเอาขาลงแต่เขาเอาขาลงได้ไงมันนั่งพอดีของเขาแหละ เขากลัวขาจะติดอะ ขามันสั้นไงลูก ดูดิ อ่ะยืนตึงอ่ะยืนโอเคโอเคไหมอย่างงี้อ่ะ ก็โอ้โหดูหมามีดูดิ โอ้เก่งเก่งเก่งปล่อยแล้วนะป๊าปล่อยแล้วนะลูก
โอ้โหโอ้โห เก่งๆขนาดนั้นเลย โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวไปเขาว่ายเล่นก่อนเนาะ
กระโดด
เฮ้ยนี่ถามนี่นี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กระโดดหาป๊าป๊าแล้ว
เฮ้ย
กระโดดจึ๊ง จะลง จะลง ทับทับปีนเกาะ
ตาไม่ได้ปีนป่าย
ทับตาเขาห้ามปีนป่าย ทับทับปีนเกาะ
ตาปีนรั้วไม่ได้ปีนป่าย
พุงโผล่พุงโผล่ป๊าป๊าเก็บพุงให้ลูกด้วย
ไหวไหม ดูขาดิโห
ขายาว ป๊าสาดน้ำให้ลูกทำไมอะ
ก็เป็นปลาพยูนไง
<laughs> ตัวแห้งไม่ได้ใช่ไหม
ต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงหล่อเลี้ยงตลอดเนี่ย ต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงตลอดปลาพยูน
เกาะแน่นเลยปลาพยูนเนาะ
ตอนนี้นะครับรถบรรทุกของน้องทาบก็กำลังมาทุกลูกไม้นะครับ ก็วิ่งอยู่ในน้ำเลยพอนี้มาขนจากริมน้ำเลยน้องทาบบอกว่าตอนนี้เอารถมาขนกันที่ริมน้ำเลยแล้วก็หยิบใส่รถ เดี๋ยวรถเราก็จะวิ่งลุยน้ำแล้วก็เดินขับขึ้นไปข้างบนแล้วครับรถน้องทาบก็อย่างนี้เราลุยได้ทุกที่อ้าวใส่ยังใส่นี่ไงใส่กระบะไป ใส่ยางอึบถึงเอายางอ้าวรถเตรียมตัววิ่งถอยหลังอ่ะรถอันนี้ต้องถอยหลังก่อนเอายางบึ้นโอ้โห ดูนะดูนะอึ๊บ โอ้โห รถมันวิ่งลุยน้ำได้ด้วยลูกน้องๆหนูๆดูไว้ดูรถทาร์ปไว้ อย่าเลียนแบบนะไม่งั้นรถพังแน่เลย ถ้าใครมีรถอยู่กับบ้านนะมาลุยน้ำแบบนี้ไม่ได้นะ น้องทาร์ปเก็บโยนทิ้งหมดแล้ว รถอะไรมาวิ่งในน้ำลูก ทำไมหนูไม่ซื้อเรือมาเล่นฮะ หนูถึงได้เอาแต่รถมาเล่นไม่ยอมเอาเรือมาเล่นเดี๋ยวเที่ยวหน้าน้องทาร์ปคงจะต้องเอาเรือมาเล่นแล้ว
สวัสดีครับ น้องทาบทาบกำลังจะกลับบ้านแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ ไม่โอเค <laughs> ไม่โอเค ยังอยากเที่ยวอยู่ใช่ไหมล่ะ ก็ตอนนี้คุณป้าก็เก็บของแล้ว คุณนาวทาก็มานอนเตรียมกลับบ้านดูหน้าสิ ยิ้มสิ จะกลับบ้านแล้วอ่ะ ยิ้มเร็ว ดีใจก่อนเร็ว ไม่ดีใจ กลับบ้าน ก็เดี๋ยวเราเก็บของกลับบ้านกันแล้วค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับครับ ยิ้มนี่คือดีใจจะได้กลับบ้านใช่ไหมลูก <laughs> อ๋อคิดว่าไปเที่ยวต่อ
นึกว่าไปเที่ยวต่อสิ
ก็สำหรับทริปนี้ก็ ประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับค่าใช้จ่ายทริปเนี้ย ประหยัดมากเลยเพราะว่าเราได้โปร 11 11 ใช่ไหม แล้วก็ใช้เราเที่ยวด้วยกันลดอีก เราก็เลยได้ห้องเป็นห้องคลับ ห้อง premium deluxe club อยู่ที่ 1,920 บาท กินอิ่มมากอะ่ะ แล้วก็แถมคูปองด้วย 1,000 บาท ที่เรากินอาหารเมื่อคืน แต่เราอาจจะแบบว่าสั่งผิดเมนูเขาหน่อย เห็นเขาบอกว่าถ้าเป็นเมนูฝรั่งอาหารที่นี่อร่อยนะ แต่เราไปสั่งเมนูญี่ปุ่น ซึ่งมันไม่ใช่เชฟหลักของที่นี่ ก็เลยอาจจะผิดหวังนิดๆ แต่ก็คุ้มค่าค่ะ แล้วก็ถึงครั้งหน้าถ้าอยากจะมาอีก ถึงไม่ได้มีโปรโมชั่นอะไรก็คิดว่าก็มาเนาะ ถึงจะ 3,000 ก็คุ้มค่าที่จะมานะ เพราะบรรยากาศเขาค่อนข้างดีเลยค่ะ ก็ยังไง
ไม่อึดอัดนะรู้สึกว่าแบบพออยู่ปุ๊บแล้วมันเหมือนมันโปร่งๆอะ
ใช่โล่ง
เวลาเดินไปห้องอยู่ในห้องอะไรมันก็โปร่งไปหมด
แล้วเขาก็มีสนามหญ้าเขียวๆ ให้ทาทาวิ่งเล่นอีกหน่อยเขาวิ่งเล่นได้เขาคงชอบเนอะ
มีไอติมฟรี
ใช
ตามโป่รใช่ไหมเขามีโปรที่ไอติม
ใช่อันนี้เป็นโปร
อ่า
ก็ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
ครับท้าบายบายยังบายบายยังบายบายคุณผู้ชมยังบายบาย
ย
ยิ้มกุ้มกิ่มอีกแล้ว
ยังคงสู้อยู่แต่จริงๆจะไม่ไหวแล้ว
โอเคไปกันครับ